วันที่ 19 พฤศจิกายน 2563 สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ ไปในการทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์ ศิลป์แผ่นดิน รถนิทรรศการเคลื่อนที่หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อาคารจำหน่ายผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพ อาคารเรียนรู้เรื่องโขนและทอดพระเนตร โขนกลางแปลง ณ ศูนย์ศิลปาชีพเกาะเกิด ตำบลเกาะเกิด อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ศิลปาชีพเกาะเกิดจัดตั้งขึ้นตามพระราชเสาวนีย์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2540 โดยมีพระราชดำริให้ก่อตั้งศูนย์ศิลปาชีพแห่งใหม่ขึ้น บนพื้นที่ของตำบลเกาะเกิด เพื่อส่งเสริมกิจกรรมศิลปาชีพให้แก่เกษตรกรควบคู่ไปกับการประกอบอาชีพเกษตรกรรมแบบดั้งเดิม ปัจจุบันศูนย์ศิลปาชีพเกาะเกิดมีพื้นที่ประมาณ 2,028 ไร่ จัดสรรเนื้อที่ออกเป็น 4 ส่วนเพื่อการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ ประกอบด้วยพื้นที่ทำเกษตรกรรม กลุ่มอาคารพิพิธภัณฑ์ กลุ่มอาคารฝึกงาน ที่พักอาศัยของสมาชิกศิลปาชีพ และกลุ่มหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง โขนเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทย ท่ารำและการย่ายกรายมีทั้งความสง่างามอลังการและอ่อนช้อย ขึ้นอยู่กับจังหวะและการดำเนินเรื่อง ลักษณะสำคัญอย่างหนึ่งของโขนอยู่ที่ผู้แสดงต้องสวมหัวโขนทุกตัวยกเว้นตัวพระตัวนางและเทวดา รวมทั้งเครื่องแต่งกาย เครื่องถนิมพิมพาภรณ์ การแต่งหน้าล้วนงดงามมีรายละเอียดเป็นเอกลักษณ์ สำหรับพระราชกรณียกิจฟื้นฟูโขน ไม่ใช่แค่การฟื้นฟูนาฏศิลป์ แต่เป็นการพลิกฟื้นศาสตร์และงานฝีมือ ช่างหัตถศิลป์ไทยหลายสาขา เกิดการประชุมกันของผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญ งานประณีตศิลป์ของไทยที่กระจายอยู่ตามภูมิภาคต่างๆนับร้อยชีวิต เพื่อเชิดชูศิลปะการแสดงชั้นสูงแขนงนี้ ให้ถูกต้องครบถ้วนตามแบบแผน และในครั้งนี้สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินีทรงมีพระราชปณิธานที่จะสืบสาน รักษาและต่อยอด พระราชเสาวนีย์ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงในด้านการอนุรักษ์โขนไม่ให้สูญหายไปตามกาลเวลา ทรงพระเจริญ พระราชินีสุทิดา ขอขอบคุณ Facebook We Love สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี